สวัสดีครับ พบกับผมริวพัสกรในช่อง Sci-Fi สตอรี่ กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาเจาะลึกลง detail และรายละเอียดกันนะครับ เกี่ยวกับคำจำกัดความของเรื่องเส้นเวลา จักรวาล ความเป็นจริง และมิติต่างๆใน MCU นะครับว่ามันมีความเชื่อมโยงที่เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร ซึ่งผมก็ได้ทำแผนภาพจำลองระบบเวลา จักรวาล ความเป็นจริง และมิติต่างๆเอาไว้ แต่ก่อนเราจะไปดูเรามาทบทวนความทรงจำกันก่อนครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับเราก็จะค่อนข้างพูดถึงเรื่องเวลาในด้านทฤษฎีเยอะนะครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถไปรับชมคลิปก่อนๆที่ผมเคยพูดเกี่ยวกับเรื่องระบบเวลาในจักรวาลภาพยนตร์มาเวลเพื่อทำความเข้าใจก่อนดูคลิปนี้นะครับ เพราะมันอาจจะวุ่นวายจนทำให้สมองระเบิดได้ครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งข้อมูลที่ผมจะพูดต่อไปนี้ เกิดจากการอ้างอิงข้อมูลต่างๆ ที่เราได้รู้และเห็นมาจากจักรวาลภาพยนตร์ตั้งแต่ Iron Man ปี สองพันแปด จนมาถึงภาพยนตร์ Spider-Man No Way Home นะครับ ซึ่งในอนาคต Marvel อาจจะมีการอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ในภาพยนตร์ที่จะฉายต่อไปในอนาคตนะครับ เริ่มแรกผมก็จะทำการนิยามคำว่าจักรวาลของ MCU ก่อนนะครับว่ามันคืออะไร ซึ่งอ้างอิงจากคำพูดของว่องนะครับว่าจักรวาลก่อกำเนิดขึ้นจากเหตุการณ์ Big Bang และการระเบิดของ Big Bang นั้นได้ส่งมณีธาตุทั้งหกกระจายไปทั่วทั้งจักรวาล และมณีทั้งหกนี้จะคอยรักษาภาวะทั้งหกในจักรวาล นั่นก็คือ อวกาศ ความเป็นจริง พลัง วิญญาณ จิตใจ และเวลา ซึ่งหกมณีนี้เป็นสิ่งที่คอยรักษาธารไหลของเวลาเอาไว้ในจักรวาลนั้นๆ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าในหนึ่งจักรวาลจะมี Infinity Stone หก เม็ดที่รักษาเส้นเวลาหนึ่งเส้นให้กับจักรวาลนั้นนั่นเอง และในหนึ่งเส้นเวลาก็จะมีหนึ่งความเป็นจริง ซึ่งความเป็นจริงก็คือเหตุการณ์หรือสิ่งที่เกิดขึ้นในจักรวาลนั้นๆนั่นเองครับ เช่น Avenger ชนะธานอส คือหนึ่งในความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในไทม์ไลน์ศักดิ์สิทธิ์นั่นเองครับ ทีนี้เราจะมาพูดต่อกันที่เรื่องของเส้นเวลาครับ ซึ่งอ้างอิงจากข้อมูลที่เราได้จากซีรีส์โลกินะครับว่าระบบเวลาของ Marvel นั้นทุกช่วงเวลาเกิดขึ้นพร้อมกันครับ เช่น Avengers ในปี สองพันสิบสอง กำลังต่อสู้กับกองทัพของชิทอรีอยู่ แต่ในขณะเดียวกัน Avengers ในปี สองพันยี่สิบสาม ก็กำลังต่อสู้กับกองทัพของธานอสอยู่เช่นเดียวกัน หรือเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นอยู่ในขณะเดียวกัน และที่ He Who Remains นั้นสามารถรับรู้เรื่องราวทุกๆเหตุการณ์ได้พร้อมๆกัน ก็เนื่องจากเขาอยู่ณจุดจบของเส้นเวลา หรือที่เรียกว่า The Void นั่นเองครับ ซึ่งบางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วเส้นเวลามันมีตอนจบด้วยเหรอ ผมก็ได้ไปทำการค้นคว้าทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่าทฤษฎี Deep Time ของนักดาราศาสตร์อย่างฟิลเพลต ที่กล่าวว่าเมื่อจักรวาลมาถึงจุดสิ้นสุด จักรวาลจะถูกหลุมดำกลืนกิน หลังจากนั้นโปรตอนและสสารทุกอย่างจะถูกย่อยสลาย ซึ่งอะไรที่อยู่นอกเหนือจากหลุมดำนี้ จะถูกทำให้สลายกลายเป็นพลังงาน และเล็กลงระดับซับอะตอมิก ซึ่งเราก็จะไม่เหลืออะไรเลยนอกจากหลุมดำ ซึ่งในซีรีส์โลกิก็ได้โชว์ให้เห็นหลุมดำนี้ในช่วงตอนต้นของ อี พี หก ครับ ซึ่งทำให้เห็นว่า He Who Remains นั้นใช้ชีวิตอยู่ในหลุมดำที่เป็นจุดจบของจักรวาล ซึ่งนี่ก็หมายความว่าถ้าไม่มีจักรวาลก็ถือเป็นจุดสิ้นสุดของเส้นเวลาเช่นกัน นั่นจึงหมายความว่า He Who Remains นั้นอยู่ในสถานที่ที่สามารถเห็นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันได้ เพราะเขาอยู่ในจุดสิ้นสุดของเวลานั่นเองครับ พอตอนนี้เราเข้าใจคอนเซปต์เรื่องเส้นเวลาว่าทุกเหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมกัน เราจะมองภาพเส้นเวลาเป็นลูปวงกลม และเห็นภาพว่าเหตุการณ์บิ๊กแบงที่เป็นต้นกำเนิดของจักรวาล และหลุมดำที่เป็นจุดจบของจักรวาลนั้น แม้แต่สองเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นพร้อมๆกันอยู่ตลอดเวลา ทีนี้ผมจะมาพูดถึงนิยามคำว่าความเป็นจริงบ้างครับ ว่ามันเกี่ยวข้องอย่างไรกับเส้นเวลาและจักรวาล ซึ่งความเป็นจริงก็คือเหตุการณ์หรือสิ่งที่เกิดขึ้นในเส้นเวลาและจักรวาลนั้นๆ แต่ทันใดที่ความเป็นจริงถูกเปลี่ยนแปลงไปจากสิ่งที่เส้นเวลาในจักรวาลนั้นควรจะเป็น จะทำให้เกิดเป็นความเป็นจริงใหม่ขึ้น หรือที่เราเห็นเส้นเวลาแตกกิ่งออกมานั่นเอง เช่น ธานอสจะแย่งชิงมณีจากทุกคนในปี สองพันสิบแปด แต่หากก่อนหน้านั้นมีคนทำให้เขาเปลี่ยนใจได้และหนีไปทำนาแทน ก็หมายความว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างใน Avengers Infinity War ขึ้น ซึ่งนั่นหมายถึงความเป็นจริงใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้น และผลที่ตามมาก็คือเส้นเวลาจะแตกกิ่งออกจากจักรวาลเดิมของมัน ซึ่งในซีรีส์โลกิเราก็จะเห็นว่าถ้า ที วี เอ ยังอยู่ ที วี เอ จะไม่ต้องการให้เกิดการแตกกิ่งของเส้นเวลา ซึ่งพวกเขาจะทำการเผาเส้นเวลาที่แตกกิ่งออกมาให้หายไปก่อนที่จะถึงจุดที่ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ งั้นถ้าตอนนี้ไม่มี ที วี เอ แล้วจะเป็นยังไงต่อ เมื่อความเป็นจริงใหม่เกิดขึ้นในจักรวาล เส้นเวลาในจักรวาลนั้นก็จะแตกกิ่งออกจนถึงจุดที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ และเมื่อถึงจุดนั้น นั่นหมายถึงการก่อกำเนิดของจักรวาลใหม่ หรือที่แฟนคลับมาเวลรู้จักคำนี้กันดีอยู่แล้วก็คือ Multiverse หรือพหุจักรวาลนั่นเองครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมก็อ้างอิงมาจากคำพูดของ Uatu the Watcher ในซีรีส์ What If นะครับ ซึ่งในตอนที่หนึ่งของซีรีส์ What If ที่เล่าว่าตอนที่สตีฟ โรเจอร์กำลังจะถูกฉีดเซรุ่ม ถ้าเป็นในจักรวาลที่เราดูในภาพยนตร์ เพ็กกี้ก็จะเลือกเดินออกไปจากห้องที่ทำการฉีด Super Soldier Serum แต่ใน What If ตอนที่เพ็กกี้เลือกที่จะอยู่ในห้องนี้ด้วย Watcher ก็ได้พูดขึ้นมาทันทีนะครับว่าทันทีที่เพ็กกี้เลือกตัดสินใจจะอยู่ในห้องนี้ จักรวาลใหม่ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น ผมจึงสรุปได้ว่าทันทีที่ความเป็นจริงของจักรวาลนั้นๆ มีการตัดสินใจหรือมีปัจจัยบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม จะทำให้เส้นเวลาของจักรวาลนั้นแตกกิ่งออก และเมื่อมันแตกกิ่งออกไปเรื่อยๆ จนไม่สามารถย้อนกลับได้ ก็จะเป็นการสร้างจักรวาล ความเป็นจริง และเส้นเวลาใหม่เกิดขึ้นมา และหากการแตกกิ่งของเส้นเวลามีมากขึ้น ก็จะยิ่งก่อให้เกิดจักรวาลใหม่มากมายจำนวนนับอนันต์ จนกลายเป็น Multiverse หรือพหุจักรวาลนั่นเองครับ แต่ทีนี้ก่อนหน้านี้ผมได้พูดไว้ว่า แต่ละจักรวาลจะมีหนึ่งความเป็นจริง หนึ่งเส้นเวลา แต่มันก็มีกรณีตัวอย่างที่เป็นเคสพิเศษอย่างในซีรีส์ What If ตอนที่ สี่ ที่ ด็อกเตอร์ Strange จะทำการย้อนเวลากลับไปแก้ไขความตายของคริสติน พาลเมอร์ ที่ถือเป็นจุดสมบูรณ์ของเส้นเวลาในจักรวาลนั้น ซึ่งคำว่าจุดสมบูรณ์นั้นก็มีความน่าสนใจเช่นกันครับ เพราะในแต่ละจักรวาลก็จะมีจุดสมบูรณ์ที่แตกต่างกันออกไปเช่นกัน แต่ประเด็นที่ผมต้องการจะพูดก็คือ พอ ด็อกเตอร์ Strange กลับไปแก้ไขในสิ่งที่แก้ไม่ได้จนทำให้ Ancient One ต้องมาหยุด Strange เอาไว้โดยการแบ่ง Strange ออกจากเส้นเวลาเส้นนี้ไป ทำให้ Strange ในจักรวาลนี้ยังคงปกติและไม่หมกมุ่นกับการย้อนเวลามาแก้ไขเพื่อช่วยคนรัก แต่สิ่งที่ Ancient One ได้ทำไปนั้น Ancient One ก็ได้พูดเองว่าสิ่งที่เธอทำคือการแยก Strange ทั้งสองออกจากกัน ทำให้เกิดเป็น Strange จากสองเส้นเวลาที่ดำรงอยู่ในหนึ่งจักรวาล ซึ่ง What If อี พี นี้ก็ถือว่าทำให้ผมประหลาดใจมากเช่นกันนะครับว่าโห Marvel จะเอาให้งงขนาดไหนกันครับเนี่ย ซึ่งนี่ก็ถือเป็นกรณีพิเศษนะครับจากนิยามของจักรวาล ความเป็นจริง และเส้นเวลา แต่มันยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ เพราะผมจะมานิยามเรื่องมิติกันต่อครับ ซึ่งเรื่องมิติผมจะขอแบ่งเป็นมิติที่อยู่ภายในจักรวาล และมิติที่ดำรงอยู่นอกเหนือเส้นเวลาหรือจักรวาลครับ งั้นผมจะขอพูดถึงมิติที่อยู่ภายในจักรวาลก่อนนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาพูดถึงส่วนประกอบของจักรวาลกันก่อนนะครับ ว่าภายในจักรวาลประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ซึ่งภายในจักรวาลนะครับ ก็จะมีกาแล็กซี่เยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งในนั้นเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยอาณาจักรทั้งเก้าที่เปรียบเสมือนทวีปของอวกาศนั่นเอง ซึ่งมิดการ์ดหรือโลกก็คือถือเป็นหนึ่งในศูนย์กลางของทั้งเก้าอาณาจักรนั่นเอง งั้นทีนี้เราจะมาโฟกัสกันที่ในโลกนะครับ ซึ่งในโลกเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยมิติกระจกที่เราได้เห็นใน Doctor Strange ซึ่งมันก็เป็นมิติที่เรียกได้ว่าดำรงอยู่แต่ไม่มีผลกับความเป็นจริง หรือมิติที่ Black Panther ไปหาบรรพบุรุษของตนเอง ก็ถือเป็นอีกมิติที่ดำรงอยู่ภายใต้จักรวาล ที่อาจจะเป็นมิติที่ผูกอยู่กับแค่วากันดาหรือเทพีบาสนั่นเองครับ อีกอย่างคือคุนหลุนและทาโหลก็ต่างเป็นมิติที่ดำรงอยู่ภายในจักรวาลและเส้นเวลาเช่นกันครับ และทีนี้เราจะมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริง ที่ไม่ได้ส่งผลต่อการแตกกิ่งของเส้นเวลาแต่อย่างใด ซึ่งสิ่งที่ผมจะพูดถึงก็คือ Pocket Reality นั่นเองครับ ซึ่งมันก็คือ The Hex ที่เป็นมิติของวานด้าที่เปลี่ยนแปลงความเป็นจริงของทุกสิ่งที่อยู่ภายในมิตินี้ แต่โลกภายนอกมิตินี้ก็ยังคงอยู่ปกติ ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อโลกภายนอกแต่อย่างใด หรือ Pocket Reality ของ Strange Supreme ก็ถือเป็นมิติอีกชนิดที่สามารถนำมาใช้กักเก็บหรือจองจำสิ่งต่างๆได้ ซึ่งที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นมิติที่ดำรงอยู่ภายในจักรวาลครับ และมิติที่ดำรงอยู่นอกเหนือจากจักรวาลหรือเส้นเวลาล่ะ มีอะไรบ้างที่เรารู้จักตอนนี้ หนึ่งเลยก็คือ มิติควอนตัม ซึ่งเป็นมิติของสิ่งที่ย่อเล็กลงกว่าอะตอม จะอยู่ภายในมิตินี้ และมิตินี้เป็นมิติที่กฎของเวลาและกาลอวกาศไม่สามารถใช้ได้ที่นี่ ซึ่งเราก็ได้เห็นการใช้ประโยชน์จากมิติควอนตัมใน Avengers Endgame ที่ใช้มิติควอนตัมในการเป็นเส้นทางในการเดินทางข้ามจักรวาลไปยังอีกจักรวาลณจุดเวลาที่ถูกกำหนดไว้ด้วย จี พี เอส เวลาของโทนี่ สตาร์ค ซึ่งการเดินทางข้ามเวลาของมิติควอนตัมนั้น ถือเป็นการสร้างการแตกกิ่งของเส้นเวลาเพื่อสร้างจักรวาลใหม่ แต่ทันทีที่ Avenger เอามณีไปคืนในเส้นเวลาเดิมของจักรวาลนั้นๆ จึงทำให้กิ่งที่แตกออกมาสลายไปนั่นเองครับ ต่อมาที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ มิติมืดของดอมามูนั่นเองครับ ซึ่งมิติมืดของดอมามูนั้นอยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์ของเวลาเช่นกัน ซึ่งอ้างอิงจากสิ่งที่หว่องได้พูดไว้ก็คือ ดอมามูเป็นผู้พิชิตที่จ้องจะรุกรานและกลืนกินทุกพิภพเข้าสู่มิติของตนเอง เป้าหมายหลักก็คือการรุกรานทุกจักรวาล ซึ่งคำว่าทุกจักรวาลเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้เป็นการบ่งบอกว่าดอมามูนั้นอยู่ในมิติที่ดำรงอยู่นอกจักรวาลและเส้นเวลา นั่นแปลว่าดอมามูเป็นสิ่งมีชีวิตระดับ Multiverse ใน MCU ครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ทนฟังผมพูดมาจนถึงจุดนี้นะครับ ซึ่งผมก็คงต้องบอกว่าผมคงต้องจบเนื้อหาของคลิปเพียงเท่านี้ครับ ซึ่งหากเพื่อนๆเนี่ยเห็นว่าข้อมูลของผมเนี่ยตกหล่นตรงจุดไหน ก็สามารถชี้แจงแถลงไขมาได้ในคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยครับ ซึ่งผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นส่วนช่วยในการให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถนิยามเรื่องจักรวาล ความเป็นจริง เส้นเวลา และมิติใน MCU ได้กระจ่างขึ้นนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่อง Sci-Fi Story ครับ แต่ก่อนจะจากกันไป เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ครับ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยครับ ผมพร้อมรับฟังทุกความคิดเห็นของทุกคนครับ สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย